สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวนะชวนขนหัวลุกนะในป่าที่เกี่ยวกับผู้ชายนะครับ เวลามาเดินป่าคนเดียวหรือว่ามาเป็นแก๊งมาเป็นคณะนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพวกที่อยากจะลองดีในป่านะครับ การมาเดินป่านะครับ มันมีสิ่งลี้ลับนะ มากมายยากที่เราจะเข้าใจนะครับ เรียกว่าความเจริญทุกวันนี้นะอาจจะมี สี่จี ห้าจี นะครับ แต่ว่าในป่าเนี่ยก็ยังคงเป็นป่าอยู่นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องค้นหาต่อไปนะว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะที่หลายคนโอบ ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์นะครับ ว่านต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเครือเถาหลงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ชวนขนลุกให้ทุกคนเนี่ยต้องค้นหากันต่อไปนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ถ้าใครไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะ มาพูดถึงเรื่องที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ เกี่ยวกับพวกผู้ชายเวลามาเดินป่านะครับ คือผู้ชายเนี่ยก็โดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็คือเห็นของสวยๆงามๆนะครับ เวลาเรามาเดินป่าคนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะว้าเหวเดินหลายวันหรือมาเดินคืนนึงนะฮะ ความที่แบบเราเห็นของสวยๆงามๆเนี่ยอาจจะเผลอไปด้วยนะครับ จากความที่เราเป็นผู้ชายนะครับ มีอยู่ครั้งนึงนะครับ ก็พรานเขาเล่าให้ฟังนะ เป็นพรานชาวบ้านนะครับ เหมือนเขาจะเล่าเตือนผมอะผมก็โอเค ผมรับไว้ เขาบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยอย่างผมนะครับ เข้าไปในป่า เข้ามานอนป่าคนเดียวอย่างนี้นะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาชอบลุยกันนะ ลุยป่าลุยอะไรนะ มันก็เป็นการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่ง เขาก็พกเกลือนะ พกเนื้อแห้งอะไรไปกินนะครับ ไม่ได้มาหามาล่าอะไรนะครับ เป็นการเที่ยว ผมก็ไม่เข้าใจมากนะครับ ว่าสมัยก่อนเขาเที่ยวป่าอย่างไรนะครับ พรานเขาก็บอกว่ามีผู้ชายเนี่ยไปเที่ยวป่านะฮะ ไปนอนค้าง ไปสร้างห้างค้างอะไรของแกนะ ไปเรื่อยเปื่อย แต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับ แกนะครับ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะครับ ที่ใต้ต้นไม้ ต้นตะแบกนะ เขาเรียกต้นตะแบก ที่มันเป็นปุ่มๆขาวๆอะไรนะครับ เขาเรียกต้นตะแบก ต้นตะแบกใหญ่นะครับ แกเห็นเงา แกนอน แกก็เห็นเงา เงาเนี่ยเกิดจากกองไฟนะที่แกก่อไว้นะครับ ตอนคืนแกกลับมาเล่าให้พรานฟังนะครับ แล้วก็พรานก็มาเล่าต่อให้ผมฟังนะครับ คือแกเห็นเงาใต้ต้นตะแบกนะครับ ก็เป็นเหมือนหญิงสาวนะครับ โอ้ พอมาถึงตอนนี้นะผมเริ่มขนลุกเยอะนะ ก็คือ อ่า ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่จะพูดเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนนางไม้นะครับ เป็นเหมือน นางไม้สวยๆ คือตอนนั้นเขาไม่คิดว่าเป็นนางไม้เป็นอะไร เห็นเป็นผู้หญิงสวยนะครับ แต่ยังไม่เห็นชัดนะครับ เห็นแค่เงาแล้วก็สรีระ คือผู้หญิงก็เป็น เว้าสวยครับ รูปทรง อะไรทั้งแบบ ของผู้หญิงอะฮะ สวยนะ เขาก็เห็นเขาก็จ้องนะ คือตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัวว่าอะไร เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงอะไรมาเป็นเงาหลอกตาหรือเปล่า หรือว่าโดนอาถรรพ์ของป่าครอบงำนะครับ ไปไปมาเขาก็จ้องนะ จ้องเงาตรงนั้นแหละ สักพักครับ เงานั้นนะ เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ ชัด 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 ชัดจากอะไรนะครับ ชัดในที่นี้ก็คือว่าชัดจากแสงไฟนะครับ ที่เขาสุมก่อนะครับ ค่อยๆนะครับ แสงเนี่ย ค่อยๆสะท้อนมาที่หน้านะครับ เป็นหน้าหญิงสาวนะ สวยเลยฮะ เขาบอกนะ สวย เดินยิ้มมานะ สะแยะยิ้มมานะ ยิ้มแบบ แบบยิ้มหน้าเดินเข้ามาครับ เขาก็ตกใจผู้ชายก็ ถ้าเกิดพูดกันภาษาตรงๆก็มีอารมณ์อะ เห็นผู้หญิงสวยๆนะ ก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ จ้องผู้หญิงก็ยิ้ม เดินมาค่อยๆย่องมา พอเดินมาสักครู่ใกล้จะถึง ตัวนะฮะ คนที่มองนะฮะ หญิงสาวนะ เหยียบกิ่งไม้นะครับ ลั่นเป๊ะหนุ่มนะ โอ้ ตกใจนะ ไอ้ ผีเสื้อนะครับ มันบินมา <laughs> เมื่อกี้ผีเสื้อมันบินมาเกาะอันนี้ ก็ โอ้ ผมก็ ขวัญเสียเหมือนกันนะ แล้วก็มาเล่าอยู่ในป่าด้วย คือหญิงสาวนะฮะ เหยียบกิ่งไม้นะ เป๊ะ หนุ่มนะครับ ผู้มองกำลังเคลิ้มนะกับสรีระหญิงสาวนะ ที่ขาวและก็สวยมากเลยฮะ คือแค่ผมฟังพรานเขาเล่าเนี่ย ผมยังจินตนาการได้ว่าผู้หญิงต้องสวยมากเลยครับ ขาวเป็นหยวกกล้วยเดินมาเหยียบกิ่งไม้ลั่นเป๊ะ ชายหนุ่มสะดุ้งนะ ตกใจครับ ผงะรู้ฮะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้างหน้าเขานะครับ คือเสือนะครับ เป็นเสือโคร่งนะฮะ พร้อมที่จะกระโจนใส่เขานะครับ เขาใช้ปืนนะครับ ปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปเนี่ยยิงสวนไปโป้งนะฮะ คือโชคดีที่ไอ้ลูกกระสุนนะ เข้าตรงแถวหน้าเสือเลยครับ คือจังหวะเสือมันกระโจนขึ้นมาพอดี แกคว้าปืนแล้วก็ลั่นออกไปทันนะ เมื่อแกลั่นไปปุ๊บโป้งนะฮะ เสียงโฮกนะฮะ เป็นเสียงเหมือนเสือนะครับ ร้องนะ ดิ้นทุรนทุรายนะครับ ก็คือ เหมือนเสือสมิงนะฮะ อ่า คือสมัยก่อนนะครับ อันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คนรุ่นใหม่ก็ยังไม่เคยสัมผัสก็อาจจะไม่รู้ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ก็ไม่เคยสัมผัสนะ แต่ว่าได้ยินตำนานนะครับ เรื่องเล่าต่างๆ ผมก็ศึกษาแล้วก็เชื่อนะ เวลาผมมาเดินป่าแบบนี้ เสียงเสือนะร้องโฮกนะครับ แล้วก็ลงไปดิ้นนะ ผู้ชายคนนั้นนะครับ ก็ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เสือก็สิ้นใจตายนะครับ แกก็ตกใจมาก โชคดีนะครับ ที่แกยังมีชีวิตออกมาละจากป่าแล้วก็ออกมาเล่านะถ่ายทอดให้พรานฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกนะครับ ที่ผู้ชายเวลามาเดินป่าก็ พยายามอย่าไป หลงกับสิ่งอะไรที่มันสวยๆงามๆนะครับ เราต้องเอะใจไว้ก่อนแหละ ถ้าทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าอันนี้คือเอาแบบสากลนะ ต้องทักถามก่อน อะไรก่อนนะครับ อย่าไปถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็อาจจะ ยิงถามนะครับ ยิงก่อนแล้วค่อยถามนะ ก็อันตรายนะครับ แต่ทางที่ดีก็ต้องดูนะ อาจจะเป็นคนจริงๆนะ เพราะว่าป่าสมัยนี้ก็ หลายๆคนก็อาจจะมาแคมปิ้งมาเข้าถึงนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังกันนะ โอเคครับผมก็เป็นเรื่องราวนะ ชวนขนหัวลุก อีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมได้มาจากพรานนะครับ ที่ผมเคยไปฟังเขาเล่า แล้วก็ขอขอบคุณนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คอมเมนต์เรื่องราวไว้ใต้คลิป หรือว่าคอมเมนต์มาใน ไลน์ โอ เอ ได้นะ ผมก็จะเอามาเล่าในป่าให้ทุกๆท่านฟังนะครับ ก็มีพี่ เอฟ ซี นะ ให้เบอร์โทรมาให้ผมโทรติดต่อไปเล่าเกี่ยวกับป่าก็ยังไม่ได้โทรนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับ ก็จะโทรหาแล้วก็นำเรื่องราวนะมาเล่าสู่กันฟังอีกครับผม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มานอนอยู่ข้าง ลำห้วยนะครับนี่ มันมองไม่เห็นนะ แต่ว่าทุกท่านก็น่าจะได้ยินเสียงนะ คืนนี้ผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะ ก็จะพยายามข่มตานอนนะครับ นอนให้หลับ พยายามจะไม่คิดอะไรนะ นึกถึงพระ นึกถึงพระธุดงค์ไว้นะครับ วันนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวผมก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้า คลิปหน้านะครับ เรื่องหลอนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์คลิป กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะ ฝากกดไลค์แฟนเพจ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า แล้วก็ฝากเพื่อนๆใน ไลน์ โอ เอ ที่ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ชอบมากนะ อยากจะสนับสนุนหมวกผมก็เข้าไปซื้อได้ที่แฟนเพจนะ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า ทักไลน์มาก็ได้นะครับ ทุกช่องทางเลย ขอบพระคุณการรับชมการรับฟังนะครับ คืนนี้ฝันดีครับพี่ๆทุกคน